ไปแล้วค่ะ ไปเป็นเขยแปดริ้วแล้วนะคะ ลูกค้า เดินทางปลอดภัยนะคะเฮงเฮงมันหมาร่ำรวยจ้า แต่ เดินทางปลอดภัยนะคะเฮงเฮงมันหมาร่ำรวยโกยเงินโกยทองเข้าบ้านนะคะ ลูกค้า หล่อมากๆนะคะ ตามสไตล์ลูกค้าเลย ว้าว ฝากผลงานอู่สอการช่างด้วยนะคะ ลูกค้า ติดตามผลงานของอู่สอการช่างได้ทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะคะ สวัสดีลูกค้าอู่สอการช่างนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ คันนี้เป็น Isuzu นะคะ Robocop 240 แรงม้านะคะ เป็นหัวแคปค่ะ คันนี้นะคะจะเดินทางไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือเรียกอีกอย่างอีกชื่อว่าเป็นจังหวัดแปดริ้วนะคะ จะไปเป็นเขยแปดริ้วนะ คันนี้เป็นกระบะข้างมิเนียมนะคะ ลูกค้า คันนี้ความยาวของกระบะนะคะ อยู่ที่3เมตร60ค่ะ กว้าง2เมตร15เสาสูง90นะคะ ลูกค้า นี่ แต่งเต็มค่ะ เขาเรียกว่าอะไรถังน้ำมันเลดนะคะ กระทะชุบโครเมียมปังตอเลด แคปเลดนะคะ กาบประตูนะคะ นี่ โอ้จัดเต็มมากค่ะ ลูกค้าจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เดิมทีก่อนทำสัญญากับลูกค้า ราคารถคันนี้ที่ยังไม่ได้ตกแต่งนะ ตกแต่งตามสเปคงานของอู่ก็จะอยู่ที่ 970,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรายการแยกอยู่ที่ล้านต้นๆนะคะล้านต้นๆสำหรับคันนี้นะคะ นี่ สุดๆไปเลยลูกค้าแต่งเต็มมากๆนะคะ จะไปเป็นเขยแปดริ้วแล้วนะคะ ฝากลูกค้านะคะ ชื่นชมผลงานติดตามผลงานของอู่สอการช่างด้วยนะคะ นี่มาดูด้านท้ายของเราค่ะ ความกว้างของกระบะคันนี้จะอยู่ที่2เมตร15นะคะ เสาสูง90ค่ะ ผ้าใบนี่ก็จะเป็นหลังล้อนะคะ ตามสเปคงานของลูกค้าเลยกระทะชุบโครเมียม นะคะ หัวช้างเดี่ยว นะคะคันนี้ ตามสเปคงานของลูกค้าเลยลูกค้าสั่งมาแบบนั้นเราจัดให้ลูกค้าตามนั้นนะคะลูกค้า ได้ มาดูรอบๆคันค่ะคันนี้ท่อของเราทำเป็น หม้อก๋วยเตี๋ยวแฝด3 8 นิ้วนะคะนี่พร้อมแบตใหม่2 ลูกนะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องดูน้ำมันเฟืองทงเฟืองท้าย เปลี่ยนกรองนอกกรองในนะคะเช็ดภายในเช็ดล้างภายในค่ะ รอบๆคันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู โอ้ยสวยมากๆเลยคันนี้ลูกค้า อันนี้ภายนอกรอบนอกนะคะ เลส จัดเต็มมาก ลูกค้าอยากได้สเปคงานประมาณนี้นะคะลูกค้าสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 080-164-3994 นะคะ 089-584-9435 นะคะเสียสอรับสายโดยตรงเลยหรือลูกค้าจะทักมาที่แชทเพจนะคะอู่สอการช่างทางภาคชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ตัวนี้เป็นชื่อเพจนะคะแล้วก็ฝากติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะคะเป็นช่องทาง YouTube นะคะชื่อก็จะเป็นอู่สอการช่าง 2นะคะฝากลูกค้าไปกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อติดตามผลงานของอู่สอการช่างด้วยนะคะลูกค้า เดี๋ยวจะพาไปชมภายในนะคะ ภายในค่ะคอนโซลหัวเก๋งภายในหัวเก๋งนะคะ อะไรครบนะคะครบชุดเลยครบเซตเลย นะคะคันนี้เป็นชุดหัวแคปนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกแป๊บนึง นี่ค่ะคันนี้เป็นเบาะดำด้ายแดงนะคะ ตามสเปคงานเลยนะ กี่เกียร์6 เกียร์คันนี้6 เกียร์ นะคะ อยากได้ผลงานสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าติดต่อสอบถามมาได้เลยอู่สอการช่างนะคะหรือว่าลูกค้าจะมาดูตัวจริงจะมาชมผลงานของเราก็เข้ามาดูที่อู่สอการช่างนะอู่สอจะอยู่ที่สี่แยกทางพาดชุมพลบุรีนะลูกค้า สังเกตบ้านหลังสีฟ้านะคะป้ายชื่ออู่นะคะ มีศาลาหน้าบ้านนะคะเป็นศาลาสีเหลืองหลังคาสีเหลืองเนาะ นี่เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ให้หมายด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะลูกค้า นี่คอนโซลภายในอีกฝั่งข้างคนขับนะคะ เงาเงาเลยนะคะ เราเช็ดล้างให้ลูกค้าก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะคะ คันนี้เครื่องของเขาจะอยู่ที่ 240 แรงม้านะคะ เป็น common rail นะ ลูกค้า นี่อยากได้สเปคงานแบบนี้นะคะ ต้องจัดซะแล้วลูกค้าอยากได้สเปคงานแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ ไม่ซื้อ ก็ไม่ว่านะคะ ลูกค้าก็คือเข้ามาสอบถามได้เลย เราพร้อมที่จะให้รายละเอียดให้ข้อมูลให้ลูกค้าเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกหนึ่งตัวทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะให้ลูกค้าตัดสินใจในการซื้อไปใช้งานนะ นะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างน่ะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนะคะ แล้วก็ยกดัมขึ้นดัมลงให้ลูกค้าได้รับชมนะ นะคะ ยกดัมแล้วนะคะลูกค้า นี่ กระทะเท่ๆเฮ้ย ไม่ใช่ขอโทษค่ะ ถังน้ำมันเหลวโลมากนะคะ ท้องกระทะชุดโครเมียมนะคะกระบอกน้ำอยู่ที่ 4 ตันค่ะลูกค้า เหล็กพื้น 4 มิลค่ะ เหล็กพื้น 4 มิลนะคะลูกค้าใช้งานทนทานไม่มีผุไม่มีพังแน่นอนเลย ใช้งานไปหลายๆปีไม่มีพังนะคะ ก็รายละเอียดของรถนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตามเพจนะคะ อู่สอการช่างทางพาดชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นชื่อเพจเนาะแล้วก็ฝากติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็นในช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องก็จะเป็นอู่สอการช่าง 2 นะ ฝากลูกค้าติดตามนะคะ กดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าในการทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าได้ชมผลงานเนาะขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ